สวัสดีครับทุกท่าน อ่ะวันนี้ก็ออกหามิมนะผมมาไม่ไกลเท่าไหร่ ถ้ามิมเนี่ยก็ห่างอยู่ประมาณสัก ห้ากิโลหรือสิบกิโลนะครับ ออกมาชาย ชายทุ่งชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชายคลองนะครับ ชายชายป่าพืชไร่นะครับ ก็ได้กินอยู่ หลังนี้ไม่เต็มนะครับ เกาะอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับผม ถ้าเขตในใน พื้นที่มันมีอาหารนะเห็นไหมสังเกตหัวน้ำเนาะมันจะโปขึ้นมานะครับ แล้วก็รังเนี่ยยังไม่เต็มเลย นะครับ ถ้าเราจะให้เต็มเราก็ปล่อยอีกสักประมาณ สามสี่ วันเนี่ยมันจะเต็มนะครับ คือมิ้มเนี่ยไวมาก การทำรังของของเขานะครับรังนี้ขอนะครับ หัวน้ำสวยมากเลย งามครับผม ก็ออกช่วงนี้มันจะหายากหน่อยนึง มันก็ไม่ยากครับผม เพราะว่า เป็นป่านะครับ เป็นป่าใบมันเขียวเนาะมันก็เลยจะมองยากไม่เหมือนช่วงหน้าแล้งเดือนสี่เดือนห้าซึ่งใบไม้เนี่ยมันมันหล่นออกหมดแล้ว ส่วนหลังนี้เห็นเพราะนกกระจาบ นะครับ แต่กิ่งที่ผมตัดลงมาเนี่ยไม่ไม่มีนกกระจาบจับนะครับผมจับอีกข้างๆกันกิ่งหนึ่งก็เลย พอดีเห็นหัวน้ำมันโปนะครับ ใหญ่ แล้วก็ตัวเนี่ยขาวหมดเลยก็เลยตัดขอหมด แต่เป็นรังแก่ๆเนี่ยผมจะ เอาผูกไว้นะครับ เพื่อให้มันทำรังต่อนะครับผม สวยงามนะครับรังเนี่ยกำลังกินเลยนะครับ ในตรงนี้อยู่ประมาณสักสิบกว่าวันนะครับ เนี่ยครับสิบกว่าวันถ้าแหล่งน้ำดีมันก็จะทำรังทั้งทั้งน้ำทั้งรังเต็มนะครับผม แล้วก็มีจะมีผีเสื้อ กะโหลกนะครับ ถ้าสังเกตดูข้างหลังมันจะคล้ายกับกะโหลก นะครับ มันจะมาวางไข่นะครับผม วางไข่เจาะกินรวงรังกินน้ำของมิ้มนะครับ พวกนี้จะอาศัยก็บางคนเรียกผีเสื้อกลางคืนนะครับ แล้วก็ส่วนหลังนี้เนาะ มาเห็นอยู่ครับผมอยู่กับพุ่มข่อยนะครับ เราก็เอ๊ะเสียงนกกระจาบมันทำไมร้องจัง นะครับ ร้องจังเราก็ไปสังเกตนกกระจาบ แล้วก็ขี่เข้าไปใกล้ๆ ปกติไม่เห็นเลยนะมิมหลังนี้นะครับพอเห็นนกกระจาบร้องก็เข้าไปดูนะครับ นี่คือการทำรังของนกกระจาบ คือมันมันจะมาอาศัยมิมนะครับผม หรือว่าผึ้งหรือว่าแตนเนี่ยแหละ พอ พอเห็นแตนเห็นผึ้งเกาะทำรังนะครับ กระจาบก็จะมาอาศัยนะครับ เพื่อว่า คิดว่ามิมผึ้งแตนต่างๆเนี่ยปกป้องรังของมันนะครับ มาเรื่อยๆนะครับผมก็มาเจอมิมอีกนะครับผมอันนี้ส่วนนี้รังนกกระจาบนะฮะไม่มีใครสอยใครเด็ดนะครับผมแต่ลมโยก หล่นลงมาโน่นนะครับ นี่ก็อีกรังนึงครับผมต้นเดียวกันหล่นนะครับผมช่วงลมมาแรงๆเนี่ยถ้าทำไม่แน่นก็จะหล่นแบบนี้นะครับ อันนี้คงเป็นรังตัวผู้นะครับผม แล้วก็รังตัวเมียนี่ครับ เห็นลางๆข้างในนะครับผมมีตัวอยู่ข้างในนะครับ ฟักไข่อยู่หรือไม่ก็อยู่กับลูกมันนะครับ อันนี้เป็นดินนะครับที่นกกระจาบ จะคาบมานะครับ เอามาแบบยังไงอะให้ถ่วง ถ่วงรังของมันแม่โยกนะครับเวลาลมพัด สวยงามครับผมมาใส่นะครับ มิมมาก่อนนะครับผมมีเพื่อนๆหลายคนถามว่ามิมกับนกกระจาบเนี่ยอันไหนมาก่อนกัน พวกมิมพวกแตนพวกผึ้งเนี่ยมาก่อนแล้วก็นกกระจาบมาที่หลังมิมรังนี้แก่ถ้าสังเกตจากรังนกกระจาบที่แห้งแล้วนะครับ หัวน้ำมีอยู่นะครับแต่ไม่ได้ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นตัดนะครับผม ก็ปล่อยมันนะครับถ่ายให้ดูครับผมผ่านมานะครับเจอเยอะเลยแบบนี้เราก็ไม่ตัดคือตัดแล้วรังนกกระจาบมันก็หล่นมาด้วยนะครับ สวัสดีครับผม